สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแม่โอ๋นะคะ เดี๋ยววันนี้แม่โอ๋จะมาทำช็อกโกแลตนะหน้าหนึบนะคะ เค้กช็อกโกแลตหน้าหนึบเนาะอ่ะก็ สูตรนี้นะคะ แม่โอ๋ไม่ได้ใช้เครื่องตีเนาะใช้ไมโครเวฟในการอบเนาะอ่ะโอเค ถ้าเกิดใครอยากรู้วิธีทำเรามาเริ่มขั้นตอนกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกอันนี้เป็นไข่แดงนะคะสองฟองแม่โอ๋ใช้เบอร์หนึ่งนะคะ ตามต่อด้วยนมข้นจืดนะคะหกสิบกรัมเนาะแล้วก็ตามต่อด้วยน้ำมันพืชนะคะ แม่โอ๋ใช้อยู่ยี่สิบห้ากรัมนะคะอ่ะแล้วตามต่อ กลิ่นวานิลานะคะ ครึ่งช้อนชานะคะ ใส่แล้วก็ใส่เกลือนะ อันนี้เป็นเกลือป่นนะคะหนึ่งส่วนแปดช้อนชา หรือประมาณสักหนึ่งหยิบมือนะคะ คนส่วนผสม ให้เข้ากันให้ดีนะคะ พอส่วนผสมเข้ากันดีเสร็จเรียบร้อยนะ แม่โอ๋ก็จะร่อนแป้งนะคะ อันนี้เป็นแป้งเค้กนะคะห้าสิบกรัมนะ อันนี้เป็นผงฟูนะคะ ครึ่งช้อนชานะคะอันนี้ผงโกโก้นะใส่ลงไปนะคะสิบห้ากรัมร่อน ใครชอบเข้มข้นสามารถเพิ่มได้นะผงโกโก้นะคะ ร่อนส่วนผสมให้หมดนะคะ แล้วทีนี้เราก็ใช้ตะกร้อมือนะคะ ผสมนะส่วนผสมให้เข้ากันดี ของเหลวของแห้งต้องเข้ากันดีได้เนื้อประมาณนี้นะคะ แล้วเราจะพักในส่วนนี้ไว้ก่อนเนาะ และทีนี้เราจะมาทำไข่ขาวนะคะ อันนี้มาตีไข่ขาวนะคะ นี่ไข่ขาวสองฟองเบอร์หนึ่งเนาะอ่าก็ใส่ลงไปแล้วตามต่อด้วยมะนาวนะคะ เป็นน้ำมะนาวสักครึ่งช้อนชานะคะ บีบลงไปนะ ใส่มะนาวเพื่อให้เขาเซ็ตตัวดีนะ อยู่นานขึ้นนะคะอ่าอันนี้แม่โอ๋ใช้ตะกร้อมือนะคะ ตีเร็วๆแรงๆเลยนะคะอ่าประมาณนี้นะ พอขึ้นฟองหยาบๆแล้วนะฟองหยาบๆประมาณนี้นะคะ เราจะใส่น้ำตาลทรายนะคะห้าสิบกรัม แต่ว่าเราทยอยใส่สักสามรอบนะคะ ใส่ไปแล้วก็ตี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  พอเขาเริ่มขึ้นฟองประมาณนี้ เราก็ใส่รอบที่สองลงไปนะคะอ่ะก็ตีไปเรื่อยๆนะ พอได้สักพักเรารู้สึกว่าน้ำตาลละลายเสร็จเรียบร้อยนะคะ นี่ พอตีได้ประมาณนี้แม่โอ๋จะเอาประมาณนี้แล้วค่ะอ่ะใครมีแรงมากกว่านี้ก็ตีให้เยอะกว่านี้ก็ได้นะ แล้วเราจะมาผสมในตัวเค้กแป้งที่เราทำไว้เมื่อกี้นะคะ ตักใส่ไปก่อนนะสักครึ่งหนึ่งนะ นี่ก็ใช้ตะกร้อมือนะคะ ตะล่อมไปนะคะ คนไปให้เข้ากันนะคะอ่าแล้วก็ใส่ส่วนที่เหลือลงไปนะคะ แล้วก็ คนให้เข้ากันนะ อ่าตอนนี้แหละใช้ตะกร้อมือคนก่อนนะคะ เดี๋ยวพอสักพักพอเขาเริ่มเข้ากันดีแล้วเราก็ใช้พายตะล่อมขูดด้านล่างของภาชนะอีกทีนะคะอ่ะโอเค เดี๋ยวเราจะไปเทใส่ภาชนะสำหรับเวฟนะคะ อันนี้เป็นภาชนะที่สามารถเข้า ไมโครเวฟได้นะคะ เทลงไปเลยนะคะ อ่า นี่นะ เทลงไปเสร็จเรียบร้อยเราจะนำไปเข้าไมโครเวฟกันนะคะ อ่ะ นี่เข้าไปเลยนะคะ รอบแรกเลยนะคะ ครั้งที่หนึ่งเวฟหนึ่งนาทีนะคะ นี่เวฟไปหนึ่งนาทีแล้วก็เอาออกมานะ นี่หรือไม่เอาออกก็ได้นะคะ นี่หน้าตาจะได้ประมาณอย่างนี้นะคะ แล้วเวฟต่ออีกหนึ่งนาทีก็ได้แบบนี้นะคะ อ่า ถ้าเกิดใครยังไม่สุกเวฟต่ออีกสักสามวินาทีก็ได้นะคะ อ่า แล้วทีนี้เราจะพักให้เขาเย็น แล้วเราจะเอา ออกจากพิมพ์นะคะ นี่การเช็คสุกก็ใช้ไม้จิ้มลงไปอย่างนี้นะคะ ถ้าไม่มีอะไรติดก็แสดงว่าสุกแล้วนะคะ อ่ะ สูตรนี้สามารถอบได้นะคะ นี่แม่โอ๋ก็อบด้วยไฟหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ ถ้าเกิดเป็นพิมพ์ใหญ่ก็อบประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ นาที ถ้าเกิดพิมพ์เล็กก็ลดเวลาลงนะคะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวมาดูการรีวิวสินค้าหน่อยนะคะ อันนี้เป็นหม้อนะคะ ไอ้สามชุดเนี่ยนะ สามใบเนี่ยนะ ราคารวม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทนะคะ นี่เป็นหม้อขนาด สิบหก สิบแปด ยี่สิบ เซนนะคะ มีฝาแก้วนะ ผลิตจากเนื้อสแตนเลสอย่างดีเลยนะ สามารถใช้ทำอาหารได้นะคะ ไม่เป็นสนิม ไม่มีสารปนเปื้อนนะคะ อ่ะ ถ้าเกิดว่าใครนะ สนใจอยากซื้อนะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทได้ทั้งสามใบเลยนะ นะ เดี๋ยวแม่โอ๋ก็จะแปะลิงก์ไว้ให้เนาะ ลิงก์ในการสั่งซื้อนะคะ แม่โอ๋ไม่ได้ขายนะคะ อันนี้มาแนะนำกันเองนะ โอเคนะ ก็อันนี้แม่โอ๋ก็ใช้หม้อ ไซส์ใหญ่สุดนะคะ ยี่สิบ เซนเนาะ ใส่นมจืดลงไปนะคะ สองร้อย กรัมนะ อันนี้เราจะทำซอสหน้าหนึบกันนะคะ แล้วก็ใส่ผงโกโก้เนาะ สิบห้า กรัม แล้วก็แป้งข้าวโพด สิบห้า กรัมนะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากันนะ จนเม็ดแป้งเม็ดโกโก้ละลายหมดนะคะ แล้วก็ตามต่อด้วยวิปปิ้งครีมนะคะ หนึ่งร้อย กรัมนะ อ่ะ และอันนี้เป็นน้ำตาลทรายนะคะ หนึ่งร้อย กรัมเหมือนกันนะคะ นี่ คน คนให้น้ำตาลละลายนะคะ อ่ะ พอคนน้ำตาลละลายเสร็จเรียบร้อยนะ คนไปก็ปาดปาดขอบนิดหนึ่งนะคะ เราจะนำมาตั้งเตานะคะ ตั้งเตาด้วยไฟกลางค่อนไปทางอ่อนนะคะ แล้วเราก็กวนอย่างนี้นะ กวนซอสไปเรื่อยๆ อย่าหยุดมือจนเขาเริ่มขึ้นหนืดอย่างนี้แล้ว เราก็ตามต่อด้วยดาร์กช็อกโกแลตนะคะ หนึ่งร้อย กรัมนะคะ ในคลิปใช้อยู่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ดาร์กช็อกโกแลต หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ใครชอบขมก็สามารถเพิ่มเติมได้นะ เราจะกวนจนกว่าให้เนี่ยเป็นรอยริ้วตะกร้อขึ้นเงา แล้วเราก็ตามต่อด้วยเนยเค็มนะคะ อันนี้ หกสิบ กรัมนะคะ ปิดเตาแล้วนะคะ แล้วค่อยใส่ เนยลงไปนะ อ่ะ อันนี้ก็จะกวนจนกว่าเนยละลายเสร็จเนาะ อ่ะ อันนี้เป็นเนื้อ ที่เข้าไมโครเวฟเนาะเนื้อเค้กที่เข้าไมโครเวฟนะคะการเทราดซอสนะคะไม่ต้องรอให้เย็นนะเทได้เลยนะเทตอนร้อนได้เลยนะคะพอกวนเสร็จก็ยกมาเทได้เลยนะคะมันจะต่างจากหน้านิ่มนะอันนี้มันจะไม่แตกนะมันจะราดง่ายนะคะความเงามันก็โอเคกว่าแล้วความหนึบหนับมันมีเยอะมากกว่านะคะนี่เราก็จะเทลงไปอย่างนี้เลยนะคะเขาก็จะค่อยๆไหลลงนะอ่าก็ประมาณนี้เขาก็จะเซตตัวเห็นไหมมันก็จะมีความหนึบๆนะคะอ่าแล้วทีนี้พอเย็นเสร็จเรียบร้อยแม่โอ๋ก็จะโรยด้วยผงโกโก้นะคะ ข้างหน้าใครจะแต่งด้วยสตรอเบอรี่ก็ได้นะใส่กีวีใส่อะไรลงไปก็ได้นะคะหรือจะใส่เป็นเยลลี่ก็ได้นะอ่ะอันนี้แม่โอ๋จะโรยผงโกโก้หนึ่งอันนะคะแล้วก็อันนี้ก็ จะแต่งใส่วิปครีมนิดนึงและท็อปปิ้งด้วยเชอร์รี่นะคะนี่ เมนูนี้นะคะทำทานเองได้ที่บ้านเลยนะคะเด็กหอก็ทำได้นะคะไม่มีเครื่องตีไม่มีเตาอบทำได้เลยเนาะอ่ะโอเค งั้นแม่โอขอจบคลิปเลยละกันนะคะถ้าเกิดใครชอบเมนูนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่โอด้วยนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ